อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูซะนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีด เป็นหนังสือตำราที่ปูพื้นฐานในเรื่องของสาระสำคัญในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นหนังสือของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลกอดิรบินมุฮัมมัดอัตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงเข้าสู่เนื้อหานั่นก็คือการปฏิเสธศรัทธาระดับเล็กหรือการปฏิเสธศรัทธาในเชิงหลักปฏิบัติ ในคราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ได้นำเสนอคำนิยามของการปฏิเสธเล็กแล้วก็ใน ตอนก่อนหน้านี้เราก็ได้พูดถึง การปฏิเสธในเชิงหลักความเชื่อที่เป็นหลักความเชื่อในระดับใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือเมื่อเวลาใครที่ปฏิเสธ ที่เป็นหลักความเชื่อ เขาจะตกศาสนาในที่สุดดังนั้นในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการปฏิเสธเช่นเดียวกันที่มีหลักฐานจากอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ บรรดานักวิชาการได้ รวบรวม หลักฐานที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีที่เป็นการเรียก เรียกคำว่ากุฟรุนแต่ว่าไม่ถึงขั้นตกศาสนา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ได้พูดในคราวก่อนในหลายๆประเด็นไม่ว่าจะเป็น คำนิยามของการปฏิเสธเล็กแล้วก็คำพูดของบรรดานักวิชาการที่ยกตัวอย่างนั่นก็คือการปฏิเสธความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ถือว่าเป็นการปฏิเสธเล็กเช่นเดียวกัน แล้วก็ในประเด็นที่สองวันนี้เราก็จะมาพูดถึง พฤติกรรมของ คนในยุคญาฮิลียะห์นั่นก็คือมักที่จะด่าทอล่อแม่กันมักที่จะสาปแช่งคนนู้นคนนี้ จนทำให้เป็นเหมือนกับขนบธรรมเนียมประเพณีของคนในยุคก่อนเมื่อเวลาโกรธเคืองไก่เมื่อเวลาเกิดเกิด โกรธเคืองใครพี่น้องผู้ที่มีหมานเขาจะอะไรด่าทอซึ่งกันและกันด่าทอเครือญาติพี่น้องของอีกฝ่ายหนึ่งนี่คือนิสัยของคนในอดีตดังนั้น อีกเอ่ออีกหลายเรื่องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้เขียนหนังสือตำราที่รวบรวมอุปนิสัยของคนในยุคญาฮิลียะห์นั่นก็คืออันมาซาอินอันญาฮิลียะห์ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ คนใน ยุคมืด ยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่งตั้งมาเพื่อที่จะกวาดล้างไม่ว่าจะเป็นหลักความเชื่อหรือว่าจรรยามารยาทต่างๆที่ไม่งามดังนั้นหนึ่งใน สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาคนเสียชีวิตเนี่ยมักที่จะตีโพยตีพาย มักที่จะร้องห่มร้องไห้สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรเป็นการปฏิเสธเหมือนกันแต่เป็นการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัติลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทั้งสองประเด็นเหล่านี้เนี่ย ท่านเชคได้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าไอบุนนะซับวัตตะนูฟีฮิวะรฟอุศศอตีบินาดะบินมัยยิต วะตะดาดิฟะฎออิลิฮิวะฮุมามินอันวาอินกุฟรินอะมะลี ลิมาฟีฮิมามินมุชาฮะบะติ ศอนีอินกุฟฟาร์ฟินญาฮิลียะกับลันอิสลาม ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือท่านเชคได้เกิดนั่นก็คือการตำหนิ การด่าทอล่อแม่ของคนอื่นการด่าทอคนอื่นด้วยกับ ชื่อตระกูลของคนอื่นหรือเป็นการสาปแช่งคนอื่นนี่คือพฤติกรรมในอดีตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหรือการยกเสียง การตีโพยตีพายเมื่อเวลาใครเสียชีวิต การพูดถึง ความดีงามของผู้ตายแล้วก็ ร้องห่มร้องไห้ สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายเช่นเดียวกันทั้งสองอย่างพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นชนิดต่างๆที่อยู่ในการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัติเพราะเนื่องจากว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันคล้ายคลึงกับ พฤติกรรมของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคมืดในยุคญาฮิลียะห์ ก่อนที่อิสลามนั้นได้มาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ถึงขั้นตกศาสนาอยู่ในหนังสือฟัตฮุลมะญีดชะรฮุกิตาบิตเตาฮีดของท่านอับดุลเราะห์มานบินฮัสซันอาลุเชคหน้าที่ห้าร้อยยี่สิบ ลงมาดูหลักฐานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหนึ่งหนึ่งในหลักฐานที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิสนะตานิฟินนาซิฮุมาบิฮิมกุฟรุน สองประการที่มักเจอในผู้คนเนี่ย ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ นั่นก็คือการปฏิเสธ ท่านนบีใช้คำว่ากุฟรุนในหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ใช่หมายความว่าเป็นการปฏิเสธ ใหญ่ เป็นการปฏิเสธที่ตกศาสนาแต่เป็นการปฏิเสธที่เป็นอะไร ในเชิงหลักปฏิบัติประการที่หนึ่งอัตตะนูฟินนะซับวันนิยาฮะอะลัลมัยยิต คือการด่าทอล่อแม่กันการสาปแช่งพ่อแม่การด่าทอคนอื่นด้วยกับชาติตระกูลอย่างเช่น เยอะมากพี่น้องผู้ที่มีหมานไม่อยากที่จะยกตัวอย่าง เหมือนกับคนบ้านเราพี่น้องผู้ที่มีหมานถ้าหากว่าไม่ได้สอนลูกหลานของเราเนี่ยให้มีจรรยามารยาทที่ดีงามมันก็จะใช้อะไรใช้ประโยคที่มัน มันไม่งามพี่น้องผู้ที่มีหมานประโยคเหล่านี้เป็นการสาปแช่งเป็นการด่าทอเป็นการล้อเลียนพ่อแม่อย่างนี้เป็นต้น จนทำให้พ่อแม่ของตัวเองเนี่ยถูกด่าทออันเนื่องมาจากสาเหตุของ บุคคลอื่นบุคคล อันเนื่องมาจากว่าตัวเองนั้นไปด่าทอพ่อแม่ของคนอื่นจนกระทั่งคนอื่นมาด่าทอพ่อแม่ของตัวเองหะดีษมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สำทับว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ด่าทอพ่อแม่ของตัวเองเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ถึงกับแปลกใจว่ามีมีด้วยหรือว่าคนที่ด่าทอพ่อแม่ของตัวเองท่านนบีบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นคือคนที่เป็นสาเหตุที่จะทำให้คนอื่นนั้นด่าทอพ่อแม่ของตัวเองเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เอ่อ คนที่กระทำ เป็นสาเหตุทำให้ บุคคลอื่นเนี่ยถูกด่าทอไม่ว่าจะเป็นอะไรอีกไม่ว่าจะเป็นในด้านของการไปด่าทอคนต่างศาสนิกคนที่นับถือศาสนาอื่นจนกระทั่งจนกระทั่งคนต่างศาสนิกมาด่าทอพระเจ้าของเรา ดังที่อัลเลาะห์ได้กล่าวว่าวะละวะลาตะซุบบุลลซีนยะดะอูนะมินดูนิลลาฮ์ฟะยะซุบบุลลอฮะอะดวังบิฆอยริอินพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ไปด่าทอบรรดาผู้ที่กราบไหว้บรรดาผู้ที่วิงวอนอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาจะย้อนกลับมาด่าทอผู้อภิบาลของท่านโดยไม่ โดยที่อะไร โดยที่ โดยที่ละเมิด โดยที่อาธรรม โดยที่ไม่รู้อีโนอีเน เพราะเนื่องจากว่าสาเหตุของตัวเองที่ตนเองนั้นเป็นสาเหตุในการที่ ก่อ ก่ออะไรก่อเหตุ ในการในการที่คนต่างศาสนิกมาด่าทอ ศาสนาของเราหรือมาด่าทอพระเจ้าของเราเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่บุคคลหนึ่งไปด่าทอพ่อแม่ของคนอื่น พ่อแม่ของคนอื่นเขาก็รักพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาก็สวนกลับเป็นเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นนี่คือพฤติกรรมหนึ่งที่อยู่ในยุคของ ยุคมืดนั่นเองยุคญาฮิลียะห์ และท่านนบีได้กล่าวอีกว่าวันนิยาฮะอะลันมัยยิตนั่นก็คือการตีโพยตีพายการส่งเสียงดังร้องห่มร้องไห้อันเนื่องมาจากการตายของบุคคลหนึ่ง หะดีษบทนี้ก็อยู่ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม แล้วก็ บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่ายังไงพี่น้องทั้งสองคุณลักษณะเหล่านี้หรือทั้งสองจรรยามารยาทเหล่านี้ที่เลวทราม แน่นอนซะเหลือเกินมันย่อมที่จะเกิดขึ้นมันย่อมที่จะปรากฏ ในฝูงชนของมนุษย์ ในผู้คนในสังคมมันย่อมที่จะเกิดขึ้นการปฏิเสธเหล่านี้ ลีอันนะฮูมามินอามาลินญาฮิลียะห์เพราะเนื่องจากว่าทั้งสองประการเหล่านี้ถือเป็น เขาเรียกว่ากามลสันดานของคนในยุคก่อนที่มักที่จะเมื่อเวลา บาดหมางกับใครเมื่อเวลาโกรธใครก็ด่าทอ ด่าทอญาติตระกูลชาติตระกูล วะฮุมากออิมาตานบินนาสวะลายัสลัมมินฮุมาอิลลามันซัลละมะฮุลลอฮุอัซซะวะญัล บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าทั้งสองประการเหล่านี้มันก็ยังคงอยู่พี่น้อง จรรยามารยาทที่เลวทรามอย่างนี้มัน มันก็จะยังคง มันยังคงมีอยู่ในสังคมบ้านเรา หากเราไม่ได้ ศึกษาในเรื่องของจรรยามารยาทที่อยู่ในหลักการศาสนาอิสลามไม่มีใครสามารถที่จะหลุดพ้นกับจรรยามารยาทเหล่านี้ได้เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองเขาให้พ้นจากจรรยามารยาทที่เลวทรามในยุคของญาฮิลียะห์ อยู่ในหนังสือฟัตฮุลมะญีดชะรุกิตาบิตเตาฮีดของท่านอับดุลเราะห์มานบินฮัสซันหน้าที่ห้าร้อยยี่สิบต่อมาพี่น้องผู้ที่มีมาลงมาดูคำพูดของท่านอิหม่ามอันนะวะวีท่านได้พูดถึงได้อธิบายถ้อยคำที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ฮูมาบิฮิมกุฟรุนทั้งสองประการเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับมนุษย์ ที่จะต้องปฏิเสธคำว่ากุฟรุนในที่นี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการมีทัศนะมากมายหนึ่งในทัศนะที่ ถูกต้องที่สุดนั่นก็คือความหมายที่ว่าฮุมะมินอามาลินกุฟฟาร์วะอัคลากินญาฮิลียะห์ทั้งสองประการเหล่านี้ถือเป็นการงานถือเป็นพฤติกรรมของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถือว่าเป็นกมลและสันดานของบรรดาผู้ที่อยู่ในยุคของญาฮิลียะห์อยู่ในหนังสือ ชะรุลอิหม่ามอันนะวะวีอะลาศอฮีฮิลมุสลิมเล่มที่สองหน้าที่ห้าสิบเจ็ด ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านได้นำพฤติกรรมเหล่านี้ทั้งสองอย่าง ประมวลเนื้อหาอยู่ในหมวดของอะไรการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัตินั่นเองนี่คือหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแล้วก็หะดีษที่สองนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไลซะมินนะมันดอรบันคุดูดะ วะชักกอนยูยูบะ วะดะอาบิดะวันญาฮิลียะห์ อีก พฤติกรรมหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่ใช่จรรยามารยาทของเราใครก็ตามที่ตบตีแก้มตบตีใบหน้าอันเนื่องมาจากเมื่อเวลาใครเสียชีวิตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านระทมทุกข์ โศกเศร้าเสียใจกับคนที่อะไร จากไปไม่ยอม ไม่ยอมพอใจไม่ยอม ซีโรราบต่อการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยอมอดทนต่อการ ถูกทดสอบที่อัลเลาะห์ทรงทดสอบ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแล้วก็ฉีกเสื้อเมื่อเวลาไม่พอใจอะไรเมื่อเวลาใครเสียชีวิต ในอดีตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นคือสภาพคนในอดีตในสมัยก่อนเมื่อเวลาอะไร ไม่พอใจเห็นใครเห็นญาติพี่น้องที่เป็นที่รักเนี่ย จากไปเนี่ย รู้สึกบางคนอาจจะเสียใจบางคนอาจจะหนักหนักกว่านั้นก็มีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอาจจะฉีกเสื้ออาจจะ ร้องห่มร้องไห้ตบตีร่างกายของตัวเองเหมือนกับ คนในยุคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เหมือนกับกลุ่มชีอะห์ที่พวกเขาร้องห่มร้องไห้เสียใจตบตีใบหน้าของตัวเองนี่คือพฤติกรรมของคนในยุคญาฮิลียะห์ พวกเขาเนี่ยร้องห่มร้องไห้เพราะเนื่องจากอะไรการตายของท่านฮุเซน การตายของลูกหลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนเลยขอบเขต นี่คือพฤติกรรมของคนยุคญาฮิลียะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นให้เราอดทนต่อการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเมื่อเราอดทนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันก็จะได้รับผลบุญหนึ่งในความอดทนที่ดีที่สุด นั่นก็คือการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ เพราะการอดทนถือว่าเป็นการได้รับผลบุญมากมายใครที่ถึงขั้นขอบคุณพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะพบว่าการที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันคือภาคผลบุญเลยพวกเขาเหล่านั้นขอบคุณต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ลำดับขั้นรองลงมานั่นก็คือการพอใจการพอใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การพอใจถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันเพราะว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราสามารถที่จะพอใจได้ และก็ประการที่สามรองลงมาจากการพอใจนั่นก็คือการอดทนนั่นเองการอดทนต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการสุดท้ายถือว่าเป็นประการที่แย่ที่สุดและเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนั่นก็คือการตีโพยตีพายการเสียอกเสียใจการโกรธเคืองสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพฤติกรรมของยุคญาฮิลียะห์นั่นก็คือ เมื่อเวลา มีอะไรกันเนี่ยมักที่จะอ้างถึง บัมพบุรุษ มักที่จะอ้างถึงชาติตระกูลต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายเช่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ เอ่อเป็นสิ่งที่อะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นสิ่งที่หนักเหมือนกัน พฤติกรรมของในยุคญาฮิลียะห์นี่มากมาย เขาเรียกว่าอาซอบียะห์ คลั่งไคล้ชาติพันธุ์ สิ่งเหล่านี้นี่คือพฤติกรรมของในยุคญาฮิลียะห์ แต่ละกลุ่มแต่ละเผ่าพันธุ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะอะไรคลั่งไคล้ชาติพันธุ์คลั่งไคล้ตระกูลของตัวเอง หรือไม่ก็ มักที่จะด่าทอตระกูลของคนอื่น ชูตระกูลของตัวเองว่าเป็นตระกูลที่ประเสริฐที่มีเกียรตินี่คือคุณลักษณะหนึ่งที่เป็นคุณลักษณะที่บรรดานักวิชาการได้รวบรวม จรรยามารยาทหรือหลักความเชื่อที่เลอะเทอะในยุคของญาฮิลียะห์หนังสือกีตาบุนมาซาอินอันญาฮิลียะห์ถือว่าเป็นหนังสือที่สำคัญเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีหมาดบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านได้รวบรวมเพื่อที่จะเป็นการอะไรให้เรานั้นได้รู้จักความชั่วเพื่อที่จะออกห่างต่อมาพี่น้องผู้ที่มีหมาดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงคุณลักษณะทั้งสามประการเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์เนี่ยมักที่จะทำกันเป็นเหมือนกับขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมา มักที่จะด่าทอมักที่จะคลั่งไคล้ชาติตระกูลของตัวเอง มักที่จะร้องห่มร้องไห้ เมื่อเวลาเกิดวิกฤตเมื่อเวลาอัลลอฮ์ทรงทดสอบ มักที่จะตีโพยตีพายสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องห้าม และการไม่พอใจต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อดทนต่อการกำหนดของพระองค์และ มักที่จะอ้าง มักที่จะร้องห่มร้องไห้เมื่อเวลาใครเสียชีวิตมักที่จะอะไร รำลึกถึงความดีงามต่างๆของบุคคลเหล่านั้นมีการรวมตัวกันและรำลึกถึงคนดีๆ บอกถึงความดีของเขาและก็ร้องห่มร้องไห้การบอกถึงความดีงามของบุคคลที่เสียชีวิตเป็นสิ่งที่ดีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแต่อย่าให้มันเกินเลยขอบเขต อย่าให้เกินเลยขอบเขตของความพอดิบพอดีนั่นก็คือร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจตีโพยตีพายฉีกเสื้อ ติตบตีใบหน้าตบตีหน้าอกเหมือนกับกลุ่มชีอะห์ที่พี่น้องได้เห็น นี่คือคุณลักษณะคล้ายๆของคนในยุคญาฮิลียะห์ในอดีตหรืออาจจะเป็นการสาปแช่งด่าทอกัน เป็นการ สาดใส่กัน เป็นการด่าทอเป็นการสาปแช่งหรือคำพูดที่เป็นการอะไรพี่น้องเป็นการด่าทอกันไม่ว่าประโยคใดก็แล้วแต่ที่ทำให้คนอื่นนั้นเสียหายอยู่ในหนังสือชัรฮุนอิมามอันนะวะวีอะลาซอฮีมุสลิมเล่มที่สองหน้าที่หนึ่งร้อยสิบต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านฟะฮาซิฮิมินอะมาลินกุฟฟาร์ฟินญาฮิลียะกับลันอิสลามนี่คือคุณลักษณะหรือพฤติกรรมของ คนที่ปฏิเสธศรัทธาคนที่ตกศาสนาคนที่ไม่รู้หลักการศาสนาอิสลามในยุคของญาฮิลียะห์ก่อนที่อิสลามนั้นได้มา ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีหมานบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านได้รวบรวมอันมาซาอินญาฮิลียะห์ถือเป็นการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัติไม่ถึงขั้นการปฏิเสธในเชิงหลักความเชื่อนั่นเองเหมือนกับการกลับกรอกพี่น้องผู้ที่มีหมานที่เป็นการกลับกรอกในเชิงหลักความเชื่อกับการกลับกรอกที่เป็นหลักปฏิบัติก็แตกต่างกันแค่เพียงบางคุณลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ ในฮูกลมต่างๆคุณลักษณะคุณลักษณะต่างๆนั้นไม่เหมือนกันให้เราแยกแยะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ใช่เหมารวมทั้งหมดคนที่ไม่ได้ลงรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะหลุดพ้นพี่น้อง ใครบ้างที่ไม่ลงรายละเอียดนั่นก็คือกลุ่มคอวาริจที่ไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการปฏิเสธ การปฏิเสธเนี่ยเขาเหมารวมทั้งหมดเลยคือการปฏิเสธใหญ่อย่างเช่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ยักฟุรนันอาชีตบรรดาสตรีเนี่ยมักที่จะลืมบุญคุณมักที่จะปฏิเสธถึงความดีงามของบรรดาสามี หะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันไม่ใช่เป็นการปฏิเสธที่เรานั้นเข้าใจหรือโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในโองการหนึ่งที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่า ว่ามันลัมยะฮกุมบิมาอังซะลัลลอฮุฟะอูลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนบางประโยคอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าว่ามันลัมยะฮกุมบิมาอังซะลัลลอฮุฟะอูลาอิกะฮุมุซซอลิมูนและบางประโยคอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าว่ามันลัมยะฮกุมบิมาอังซะลัลลอฮุฟะอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนทั้งสามประโยคเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีหมานบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวว่ากุฟรุนดูนะกุฟรินหมายถึงว่าเป็นการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัติไม่ถึงขั้นในเชิงหลักความเชื่อที่ตกศาสนานั่นเองใครก็ตามที่ไม่ได้ฮูกลมใครก็ตามที่ไม่ได้ตัดสินเป็นไปตามการที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานลงมาบทบัญญัติที่พระองค์ทรงประทานลงมา มันไม่ถึงขั้นพี่น้องผู้ที่มีหมานเราจะต้องลงรายละเอียดในประเด็นต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะไม่ให้หลุดกรอบของแนวทางอะห์ลิสุนนะวัลญะมาอะห์ก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึง การปฏิเสธเล็กหรือการปฏิเสธในเชิงหลักปฏิบัติในประเด็นที่สามนั่นก็คือกีตาลุนมุสลิมการเข็นฆ่ามุสลิมซึ่งกันและกันประเด็นเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซิบาบุลมุสลิมฟุซูกวะกีตาลูฮูกุฟรุน การด่าทอซึ่งกันและกันการเสียดสีซึ่งกันและกันถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นเป็นความผิดอย่างหนึ่งเป็นการฝ่าฝืนต่อการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์อย่างหนึ่งและการเข็นฆ่ามุสลิมด้วยการถือเป็นการปฏิเสธการปฏิเสธในที่นี้พี่น้องผู้ที่มีหมานเช่นเดียวกันไม่ใช่เป็นการปฏิเสธที่ตกศาสนาแต่เป็นการปฏิเสธที่เป็นการปฏิเสธความโปรดปรานเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกัน เมื่อมุสลิมเป็นพี่น้องกันเขาได้ทำลายความเป็นพี่น้องเท่ากับว่าเขานั้นได้ปฏิเสธถึงความเมตตาความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์